เดี๋ยวเราจะเอาราคาทองคำมาใส่ในกราฟ Excel กันค่ะ แล้วก็ให้มัน refresh นะคะ ซึ่งเทคนิคนี้ค่ะ วันได้มาจากช่อง How to Excel นะคะ ตรง Data Type ค่ะ เราพิมพ์คำว่า Gold เข้าไปเลย ไปที่เมนู Data ค่ะ เราเลือกคำว่า Stocks จากนั้นคลิกขวาค่ะ แล้วเลือก Data Type นะคะ เป็น Change ค่ะ เราพิมพ์ตรงนี้เลยค่ะว่า Gold แล้วก็กด Search อ่ะ มันจะมีคำว่า Gold ตรงนี้ พอกดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นราคาทองคำมาให้เราเรียบร้อยแล้ว Stock History นะคะ เราก็พิมพ์เลยค่ะ Stock History นะคะ Stock หรือราคาที่เราต้องการแสดงก็คืออันนี้ข้างบนที่เป็น Gold ตาราง Gold อันนี้แหละ จากนั้นคอมมาค่ะ Start date เราให้เป็น today แล้วก็ให้ย้อนไปสัก 120 วันก็ได้ 4 เดือนเนาะ 4 เดือน จากนั้นคอมมาค่ะ end date ก็ให้เป็น today แล้วก็ปิดวงเล็บ คอมมาทีหนึ่ง มันก็ถามว่าจะให้เราแสดงเป็นอะไร เราก็เป็น daily เลยเนาะ เป็นรายวัน คอมมา หัวตารางอ่ะ เราก็เลือกหนึ่งนะ โชว์หัวตาราง คอมมา มันก็ถามว่าเราจะเลือกคอลัมน์เป็นอะไรบ้าง เราเลือก date ก่อนค่ะ อันดับแรก แล้วมันคลิกเข้าไปเลย คอมมา จากนั้นก็เลือก open ค่ะ แล้วก็ high แล้วก็ low จากนั้นเราก็เลือก close เห็นไหมคะ แค่นี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว มาที่ insert แล้วมาที่ graph ตรงนี้เลย เลือก graph stocks โอเค เดี๋ยวเราจะใส่สีให้มันค่ะ เราคลิกขวาที่แท่งนะคะ เราก็เลือก format data series ตรงหน้าปุ่ม series option นะคะ มีลูกศรชี้ลงแบบนี้ เรา drop down ลงมาหนึ่งที แล้วเราก็เลือก down bars นะคะ ก็คือแท่งที่มันเป็นขาลงนั่นแหละ มาที่ถังสีค่ะ เราจะใส่ให้มันเป็นสีแดงนะคะ ทีนี้กราฟมันยังผอมอยู่ เราคลิกขวาทีหนึ่งค่ะ เราก็เลือก format data series ตรง gap width อะค่ะ เราก็ขยับมันนิดหนึ่ง แล้วก็ drop down ลงมา มันก็จะบอกว่าให้refresh ทุก 5 นาที หรือเมื่อเปิดไฟล์ หรือเมื่อคือ manual ละกัน เราก็เลือก move chart นะคะ ไปที่ new sheet คลิกโอเค เห็นไหมคะ แค่นี้มันก็จะได้กราฟที่ใหญ่ขึ้นแล้ว